เฮ้ย ไหม้ ไม่ใช่มาอีกแล้ว มันไหม้ มึงมาแล้วนี่ไหม้
ลูกพี่ ลูกพี่ ทำอะไร
เฮ้ย เนี่ยกำลังจะย่างปลาส้มอะ นี่ เคยกินไหม ปลาส้มห่อใบตองเนี่ย มาดู มาดู มาดูใกล้ๆ นี่ นะ เดี๋ยวจะไปย่างปลาส้มให้กิน นี่ ปลาส้ม เคยกินไหม เคยกินไหม เคยกินไหม
ยังไม่เคย
เออ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวบ่าวเซราะกราวจะหมกปลาส้มให้กิน นี่ ห่อหลายๆ ชั้นนะ นี่ กลัวอะไรอะ อดตายที่ไหน คนทำกินเป็นจะไปกลัวอดตายทำไม นะ ปลาก็มีไปตกเอาดิ เออ จะไปซื้อทำไมให้เปลืองตังค์ นี่ ห่อหลายๆ ชั้นหน่อย ดู เวลาทำให้ดู ดูดิ ไปมองอย่างอื่นทำไมอะ เออ ดูการห่อนี่ นี่ ดูไว้ ห่อหลายๆ ชั้นมันจะได้ไม่ไหม้ เข้าใจไหมตากล้อง เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เวลาถามให้ตอบหน่อย เออ เป็นบ้าหรือเปล่านี่ฮะ ห่อหลายๆ ชั้นเลย เวลาทำอะไรให้ดู ดู เวลาจะไปทำกินเองอะจะได้ทำเป็น เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ครับ
เออ เวลาถามอะไรตอบหน่อย ไม่ใช่เป็นคนใบ้อยู่นั่นแหละ เอ๊ะ การห่อนี่ห่อหลายๆ ชั้น ต้องกลัวใบตองเยอะแยะ นี่ไปขโมยชาวบ้านมา นี่ หลายๆ ชั้นเลย ห่อไปเลย เออ เหล็กย่าง นี่ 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 โอเคไหม เดี๋ยวเราจะไปย่างกัน พร้อมแล้ว นี่เลย มา นี่ วาง แล้วก็วาง นี่ เห็นไหม นี่ ประมาณอีกสัก 10-20 นาทีได้กิน โอเคนะ อ้าว ดูการพลิก เห็นไหม พลิกย่างไปย่างมา อย่าไปไว้นานมันไหม้หมด เห็นไหม
ลูกพี่ ลูกพี่มาอีกแล้ว
เฮ้ย ไหม้ ไม่ใช่มาอีกแล้ว มันไหม้ มึงมาแล้วนี่ไหม้ เอ้ย โอเค เดี๋ยวมาดูเนี่ยว่า เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะว่าปลาส้มของเราเป็นไง มาดูใกล้ๆ เลยครับ นี่มาดูนี่เลย ใส่เลย เฮ้ย น่ากินอะ ไอปลาส้มเนี่ย อร่อยแค่ไหน นี่แหละครับ เห็นไหม มันออกเปรี้ยวๆ ส้มๆ อร่อย ย่างไฟอย่างเงี้ย มันจะนิ่ม มันจะมี มันกินง่ายกว่านะ อ่ะ กินข้าวกันดีกว่าปะ